หนูพูด
หนูพูดเหรอ ไปแปรงก่อนสิแปรงให้เสร็จสิลูก เออเลยเนี่ยเอาให้เสร็จเสร็จนะ
เอ้ยเสร็จแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าเราต้องไปบังคับเขามาไง
ไม่ใช่บังคับก็ดูเขาสิ
อาวิ อาวิอาวิครับเอาแปรงสีฟันมาให้คุณแม่เร็ว วิตกมาเจ็บนะตกมาเจ็บนะ เร็วเอวิกเดินลงมาเร็ว เอาแปรงมาให้คุณแม่ด้วยเร็ว เอวิกคนดีเอาแปรงมาให้คุณแม่เร็วครับ No งั้นเอวิกคนเก่งมาเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนเร็ว เอวิกคนเก่งหรือเปล่า เอวิกคนเก่งหรือเปล่า เอวิกคนเก่งหรือเปล่านะ อ่ะมา